เป็นอีกแล้วไปแป๊บเดียวเอง แม่ยังกินทุเรียนอยู่ค่ะพี่ๆ เอาอีกแล้ววันนี้ โอ้ยนอนอ ไปซื้อทุเรียนอยู่ข้างหน้าบ้านนี่ค่ะพี่ๆตรงถนน โกรธแล้ว
เลยจะ
โอ้ยแม่กลับมาเพิ่งจะได้กินทุเรียนคำเดียวเองน้องนาง โอ้โอ้โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆมารักกันแล้ว หอมหอมมาหอมหอมโอ้ยโอ้ เอา ไปไม่เอาหนูไปด้วยเนี่ย โอ้มาให้กอดซะดีๆเลย
ขอ
ขออุ้ยนอนขอ โอ้ยืนขอมันไม่มันธรรมดาเกินไปใช่ไหมคะ นอนขอเลยแม่ เริ่มตึ้งก่อนลมพัดตึ้งก่อน ตึ้งก่อนตึ้ง <laughs> ก็นะคะพี่ๆคืออุ๊ย มีคนตดด้วย ปกติเนี่ยยืนขอมันก็ธรรมดาไปแล้วเนาะ ก็นอนขอไปเลยสิคะ นานนานนาน นาน หยุดเลยหยุดเลย นี่ครับ อุ๊ย <laughs> น้องนางทำไมมอมแมมจังเลยลูกฮะ โอ้ แม่ขอไม่กอดนะวันนี้นะ ไม่มีใครอยากกอดหรอกคนมอมแมม <laughs> โอ้ย โอ้มารักรักแรง ทำไมตุ้ยนุ้ยจังเลยลูก แม่ขอกอดข้างหนึ่งข้างที่ไม่เปื้อนนะ ข้างเปื้อนไม่กอดนะ ทะเลาะกับพี่หางทุกวันค่ะเป็นเรื่องปกติค่ะพี่ๆกับพี่หางนี่จะทะเลาะกันทุกวันนะคะแต่ จนพี่หางตอนนี้ขนหางนี่เหลือประมาณ รอบหางนี่เหลืออยู่ขนอยู่ประมาณ เส้นละเซนเดียวนะคะ เพราะว่าตุ้ยนุ้ยเขา จัดการออกหมดค่ะพี่ๆน้องนิกให้คุณหมอดูนะก็ยังเตะทิ้งอีก น้องนิกให้คุณหมอเขาดูในส่วนของหางลูกสาวไม่ได้เป็นเชื้อราไม่ได้คันเห่าไม่ได้เป็นอะไรนะคะแต่ด้วยตัวเขาที่ชอบเล่นนะคะ เนี่ยค่ะ <laughs> ทีแรกก็กลัวว่าลูกจะเป็นเชื้อราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เขา ดูให้หมอเขาดูนะคะแต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรค่ะพี่ๆโอ้ลมทึ่งเลย ลมทึ่งเลยเหรอคะไปนอนทำอะไรตรงนั้นคนเดียวอ่ะโอ้ย โอ้โห สบายใจ นอนหลับทำไมโก่งดากขึ้นล่ะลูกโอ้นอนแบบไม่ธรรมดา โอเคโอเคเชื่อแล้วลูกว่าหนูไม่ธรรมดาลูกนี่3 ครั้งละโอเค ยกขาโชว์3 ครั้งเลย อมเทืองเลย อมเทืองเลย ก็ เป็นอีกโมเมนต์หนึ่งจากธรรมชาติของเขานะคะเขาก็ เล่นมาเนี่ยก็เล่นด้วยธรรมชาติเขานะคะพี่ๆดูค่ะ เอา จังแมนเนาะ ดูตุ้ยนุ้ยค่ะนอนเล่นค่ะพี่ๆตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยท่ากบของเขาค่ะ ตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ยนอนหลับโกงดากไม่ได้ลูกไปได้ท่านี้มาจากไหนอีกเนี่ย <laughs> โอ้ตุ้ยนุ้ยอูตายแล้ว ลุงวน โอ้ยจังแม่นเนาะแต่ละท่าแต่ละวันก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะพี่ๆแรกๆเป็นท่ากบ อันนี้มากบโกงดากแล้วทีนี้โอ้กบน้อยโอ้ดูค่ะ กบน้อยนอนหลับบ่ลูกโอ้ลมตึ้งเลย คงกลัวแม่จ๋าไม่เชื่อลมตึ้งโชว์เลย โอ้โห นอนหลับจริงเหรอเพิ่ง5 โมงเองนะ หลับจริงเปล่าจ้า <laughs> วาย วายดื้อดื้อ อะดื้อดื้อดูค่ะ ตุกปุกมากเลยอ่ะแล้วใครจะไม่รักหนูลูกโอ้ยตายแล้วใจละลายวันละล้านรอบ ทำไมถึงรักมากขนาดนี้ล่ะเนี่ย ดูค่ะ ดื้อดื้อดูค่ะดูท่าเขาค่ะ เอ๊ะมีแอบมองกล้องไอ้ยึดกล้องมองกล้องจิกกล้องด้วย <laughs> โอ้ยลุกก็ลุกยากหนักพุงค่ะ นอนเล่นต่อไม่รอแล้ว นี่เขาผ่อนคลายเขาที่บ้านค่ะพี่ๆพอดีฉีดน้ำอาบน้ำให้ลูกสาวให้เขาถูเสาเมื่อกี้ พอถูเสาเสร็จมาก็มานอนกลิ้งสปาโคลนต่อค่ะ โอ้ยทำไมถึงจะตุกตุกทะลูก ดูค่ะ <laughs> น่ารักจริงๆเลยลูกใครวา ตุ๊กปุ๊กคนนี้ลูกใครวา ปะแป้งทั้งแก้มเลย ปะแป้งทั้งแก้มเลย โอ้โห โอ้ยหม่อมแมมเหลือเกิน หม่อมแมมเหลือเกิน อุ้ยดูตาค่ะ ดูตาค่ะ <laughs> ดื้อดื้อ ดื้อนะคะคนนี้ น่ารักอุ้ยพ่อแสน พ่นพลังแล้ว โอ้ยเนาะ อ๋อ <laughs> เป็นอีกแล้วไปแป๊บเดียวเอง แม่ยังกินทุเรียนอยู่ค่ะพี่ๆ เอาอีกแล้ววันนี้ โอ้ โอ้ยนอนอ ไปซื้อทุเรียนอยู่ข้างหน้าบ้านนี่ค่ะพี่ๆตรงถนน
โดด
โกรธแล้ว
เลยครั้งเลยจะเลาะเลยจะเลาะครั้ง
โอ้ยแม่กลับมาเพิ่งจะได้กินทุเรียนคำเดียวเองน้องนาง
เอา
โอ้โอ้โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆมารักกันแล้ว หอมหอมมาหอมหอมโอ้ยโอ้
ห่วงพ่อ
เอา ไปไม่เอาหนูไปด้วยเนี่ย โอ้มาให้กอดซะดีๆเลย มาให้กอดเลยนะ โอ้ยหนอ สงสัยได้ยินเสียงน้องนิกกับลุงอ้วนพูดอยู่หน้าปากซอยค่ะแล้วทีนี้ ไม่มาถึงเขาสักทีอย่างเงี้ยค่ะเขายืนคอยเนาะ โลกทั้งใบของเขาก็มีแต่เราเนาะพี่ๆค่ะแล้วทีนี้ก็คอยนะคะคอยเรานะคะ
มาอู้มาไปดินะ
โอ้ยเนาะ
มา มา
โอ้ ให้พ่อรักๆด้วย
โอ้จุ
จุจุบอกน้องนางจุจุอย่าร้องดังนะบอกลูกจุจุก่อนจุจุ
จุ
จุจุน้องนางอย่าร้องดังนะครับจุจุ นี่พ่อจ๋าแม่จ๋าก็ขอโทษน้องนางแล้วนะ
บอกน้องนางจุจุก่อนลูกบอกน้องนางก่อนแล้วมาสูง
บอกน้องนางจุจุก่อน
ที่ปากไหนไหนไหนจุจุยังไงไม่เอา
จุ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 อย่าร้องดังนะ
สูง
<laughs> ครับครับผมครับ เอ้ยหนอ ไปไหนไม่ได้เลยค่ะพี่ๆลูกติดมากนะคะ <laughs> ไป เดี๋ยวตอนนี้ พ่อจ๋าทำความสะอาดให้ก่อนค่ะพี่ๆ <laughs> อืดๆเยอะมากเลยเจ้าตุ้ยนุ้ย กินอิ่มนะคะเอา ไม่ให้ไปไม่ให้ทาโอ้สร้อยคอเด่นมาก <laughs> สีสร้อยคอกับสีชุดกับพ่อจ๋านี่โอ้โห อะไรเด่นกว่ากัน <laughs> ก็เป็นความน่ารักของหมูอ้วนนะคะแต่ละมุม ก็จะน่ารักแตกต่างกันออกไปความน่ารักของเขาก็จะมีมาให้เราชมทุกวันนะคะแต่ละวันก็ไม่มีซ้ำกันหรอกค่ะ เขาก็จะมีอะไรของเขามาให้เราเห็นทุกวันนะคะ พี่ๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ได้เลยนะคะบางที ไลฟ์สดไม่แจ้งเตือนเนาะเผื่อพี่ๆมาทีหลังนะคะ ที่น้องหน้าเปียกๆนี้พอดีเพิ่งให้น้องดื่มน้ำนะคะก็เลย เปียกไปครึ่งหน้าเลยค่ะ เดี๋ยวช่วงเย็นๆก็จะพากันอาบน้ำถูพี่เสากันค่ะพี่ๆตอนนี้คนดื้อ <laughs> อะไรอย่างงี้ก็อยากเล่นค่ะอยากเล่น รักๆพ่อแล้วมาตอนเย็นรักๆพ่อ ประมาณตอนเที่ยงเนี่ยร้องไห้หาพ่อมาตอนเย็นรักพ่อแล้ว <laughs> มานี่เลย ไปทำอะไรคนเดียวนั่น เขาเห็นพ่อเขาอยู่ทางโน้นค่ะ จ๊ะเอ๋ ดื้อดื้อ จับอย่างนี้เขาไม่เจ็บนะคะพี่ๆเราไม่ได้แบบ ขยะแบบหยิกเขาแรงพอสุดกำลังนะคะ แบบหมั่นเคี้ยวเฉยๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผิวหนังน้องช้างเนี่ยหนามากนะคะ น้องนี่ก็แบบ หมั่นเคี้ยวนะคะพี่ๆ <laughs> ไม่ได้ว่าจะแบบจับเขาแบบว่าจนเจ็บแบบว่าโอ้ย <laughs> ขนาดนั้นนะคะ หันมานี่ตุ้ยนุ้ยมาลูกมาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ย <laughs> พ่อแสนดื่มน้ำแล้วตาแป๋วก็ดื่มน้ำแล้วรอบเย็นค่ะ นี่ขนาดเย็นๆแล้วแดดยังแรงอยู่เลยค่ะพี่ๆโอ้ย แดดไม่หวาดไม่ไหว เดี๋ยวให้เด็กๆกิน ต้นสับปะรดสักแป๊บหนึ่งนะคะ สีชุดลุงอ้วนก็คือถ้าคุณปู่ทองใบเห็นก็คือไม่ต้องทักทายกันก่อนเดินเข้าไปนะคะพี่ๆ เห็นแต่ชุดก็เซฮายกันเลยนะคะ หม่ำๆกันต่อจ้า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมูอ้วนแล้วก็พ่อจ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ